ใครที่ชอบคอนโดที่มีสวนในโครงการต้องที่นี่เลยครับ คอนโดสไตล์อบอุ่นผ่อนเริ่มแค่ 6,000 บาท เงินเดือน 12,000 ก็กู้ได้แล้ว ห้องนี้จัดเต็มมากๆครับ ตกแต่งครบพร้อมอยู่นะครับ มีซิงค์อ่างล้างจานเตียงขนาด 5 ฟุตนะครับ แบ่งกั้นห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเป็นสัดเป็นส่วนให้ด้วย แถมวิวสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะครับ เฟอร์นิเจอร์ที่นี่นะครับมีทั้งแบบ built-in นะครับ แล้วก็ผ้าม่าน 2 ชั้นนะครับ แถวนี้นะครับใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วย กับโครงการลุมพินีปาร์คนวมินทร์นะครับศรีบูรพา ขนาดห้องนี้ 23 ตารางเมตรครับ มีระเบียงใหญ่มากนะครับ มีโต๊ะทำงานให้ด้วย แถมอ่างล้างหน้ากับโถสุขภัณฑ์นี่ก็จัดเต็มมานะครับ สวนสวยๆ แบบนี้นะครับ ผ่อนเริ่มแค่ 6,000 บาท เงินเดือน 12,000 กู้ได้แล้ว ฟิตเนสสระว่ายน้ำห้องสมุดสวนหย่อมมีพร้อมครับ กับโครงการลุมพินีปาร์คนวมินทร์ศรีบูรพา ผ่อนเริ่ม 6,000 บาท เงินเดือน 12,000 กู้ได้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ